There's a beautiful day. ไม่ใช่ว่าแถวตรงนรกครับเดินเลยครับพี่เดินเลยครับเดินเลยตอนเรียก
40 นาทีนะ
40แล้ว
ไอแมนนี่ ว่า ขอพี่รอบอล
นำแล้วแพ้
เอามาตรงกลางมาเล่นตรงกลางพี่
ไม่เตะเลยนะ
ไปเลยครับ
ไม่เสียไม่ต้องว่ากันนะเว้ยเอา
เฮ้ยเพื่อน ถ้าไม่มีวันนั้นก็คงไม่มีวันนี้ว่ะ
อย่าคิดมากเลยเพื่อน
เฮ็ด เพื่อนดราม่าอีกแล้ว
เออจริงด้วยว่ะเนอะ
ผู้จัดการตามผมนะครับ
เอาเอ็กนั่งสิ
ครับ
ผมดีใจนะ ที่ได้คุณมาทำงานกับผม เอ็ก ผมมีสาขาที่จะเปิดใหม่ผมจะให้คุณไปดูแล เป็นผู้จัดการที่นั่นนะ คุณพร้อมไหม
พร้อมครับ ผมต้องขอบคุณผู้จัดการมากครับ ที่ผู้จัดการไว้วางใจผมมาตลอดครับ
แล้วยิงไม่รู้จักคิดถ้ายิงไม่เข้ามึงโดน
เอาใหม่ยังมั่วกันอยู่นะตอนนี้มั่วอยู่เนี่ยการเห็นใจอยู่ที่ตอนที่มั่วที่สุดได้ดีวันนี้นะเป็นไงโอ้โห ใช่ได้แล้ว โอ้โหมีอะไรให้มันแทนตีนอยู่เนี่ยเหี้ย แม่ยังไม่ขวางเลยดูขนาดน้ำแม่ยังไม่เข้าข้างเลยดู
เฮ้ยพวกเรามึงเล่นอะไรกันวะเนี่ย เล่นบอลมึงไม่ดูเพื่อนเลย วางแผนไปเล่นไงไม่เล่นตามแผนที่วางกันไว้วะ คุณเล่นอย่างนี้แล้วคุณทีมมันจะไปได้ยังไงผมพูดอะไรไปก็ไม่ฟังปิ๊กมึงอีกคนนึงกูบอกมึงตลอดเลยให้เล่นแบบนี้เล่นแบบนี้ มึงก็ไม่เล่นมึงก็เล่นตามใจมึงตลอดเลย
ไอ้พี่ก็ฟังหน่อย
ใจพวกพูดหลายเที่ยวเว้ยเฮ้ย โลดก็เหมือนกัน บอกให้ตั้งใจเล่นหน่อยตั้งใจเล่นหน่อยเว้ยมันจะได้สนุก
ต้นมึงอ่ะเสียบอลลูกนั้นอ่ะ มึงอ่ะใจแคบมึงไม่ส่งให้กูเห็นไหมทุกคนก็มาลุมด่ากู
พวกมึงไม่ต้องเถียงกันเลยเงียบไปหมดเลยฟังกูคนเดียวพอ เล่นไปตามที่สั่งพอแค่นั้นแหละ
และอีกอย่างนะจะบอกให้นะ ถ้าเราพวกคุณน่ะอยากจะเล่นพัฒนาคุณไม่ต้องฟังใครเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องฟังโค้ชหรือเอ็กคนเดียวเท่านั้น
เนี่ย
เฮ้ยเอ็กพี่มีเรื่องมาเสนอว่ะ ในฐานะที่เราอยู่ชมรมฟุตบอลนะเนี่ยครบรอบเป็นปีแล้วเนี่ย ที่อยากชวนไปเราพวกเราเนี่ยไปทำบุญสร้างพระที่ต่างจังหวัดที่ถิ่นทุรกันดารนะพอดีที่บ้านเพื่อนเนี่ยมีวัดวัดหนึ่งที่เขาต้องการให้เราไปสร้างพระ นะในฐานะที่เอ็กเป็นประธานชมรมเนี่ยพี่อยากให้เอ็กชวนกลุ่มพวกเราในกลุ่มเนี่ยไปร่วมทำบุญกัน
เฮ้ยกูเห็นด้วยกับพี่เอ็มนะชมรมเราจะได้ไปเที่ยวกันไปด้วย
เออว่ะพวกเราได้ไปทำบุญกันเว้ย
เออดีๆว่ะกูเห็นด้วย
ทำบุญสร้างพระเหรอพี่ ผมไม่เห็นด้วยว่ะ ตอนเนี้ย ผมอยากให้เราอ่ะ ช่วยมันเล่นฟุตบอลกันให้ดี ทำทีมอ่ะให้มันดีกว่านี้ก่อน เรื่องสร้างพระเนี่ย ผมมองเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะพวกเราตอนเนี้ยทุกคนก็เดือดร้อนกันหมด เรื่องนี้ผม ไม่เอานะ
เฮ้ยไม่เข้าใจเอ็กว่ะชวนมันทำบุญสร้างพระแต่มันพูดปฏิเสธอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะพี่ปกติเอ็กซ์มันไม่ใช่คนอย่างนั้นนะเว้ย
เฮ้ยเรื่องจริงเอ็กมันพูดแบบนั้นเลย
เออมันพูดจริงว่ะแต่ยังไงอ่ะมันก็เพื่อนเรานะ
เออแต่ผมเสียความรู้สึกกับมันอ่ะ รู้สึกเฟลเลยที่คุยกับมันอ่ะ
พอเราได้ยินมันพูดแบบนี้แล้วอ่ะ ทำให้ไม่อยากคุยกับมันเลยว่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม อ๋อครับผม อ๋องานมีปัญหาใช่ไหมครับผม อ๋อครับผมตรงนี้ผมได้คุยกับทางผู้จัดการแล้วครับผม ถ้าจะผมได้เรื่องยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งกับคุณลูกค้าโดยด่วนเลยนะครับผม ครับผมตรงนี้ ยังไงผมต้องขอประทานอภัยกับลูกค้าด้วยครับ ครับผมได้ครับ
สวัสดีค่ะคนไข้ ตอนนี้มีเจ็บปวดหน่วงๆตรงไหนบ้างไหมคะ
เพื่อนผมเป็นไงบ้างครับหมอ
เดี๋ยวสักครู่นะหมอขอดูผลการตรวจ
ครับ
เดี๋ยวฟิล์มเอ็กซเรย์อีกรอบ จากผลการตรวจแล้วก็ฟิล์มเอ็กซเรย์นะคะ หมอต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพื่อนคุณไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป
ฮะ ทำไมอะครับ
ร่างกายของเขาบอบช้ำมากค่ะ
เป็นไงบ้างเอ็ก เจ็บหนักเลยท่า เอ็กส่วน ตำแหน่งของคุณน่ะ ผมได้หาคนมาดูแลแทนให้แล้วนะ ผมเชื่อว่า ปาฏิหาริย์มันต้องมีจริง คุณต้องกลับมาหายเหมือนเดิม จะได้มาช่วยงานผมเหมือนเดิม เอ็ก พักผ่อนเต็มที่นะ เรื่องค่าใช้จ่ายคุณน่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วงผมจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ผมขอตัวก่อน
ถ้าปาฏิหาริย์มีอยู่จริง โปรดช่วยลูกด้วยเถิด สาธุ คนเราปาฏิหาริย์มีอยู่จริง หลังจากนั้นอีก10 วันร่างกายผมก็ฟื้นฟูขึ้นมาเป็นลำดับ จนได้มาทำบุญกับเพื่อนพ้อง
ทำได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์นะครับนะสร้างพระถวายนั่นไม่ธรรมดานะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ยกล้อยกล้อ เด็กนะ
ชาติก่อนเราพี่ยังคู่เคียงเด็ดดอกไม้ร่วมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้อง
ทุกคนเข้าวัดเสร็จปุ๊บก่อนที่จะถวายอะไรก็ตามจะไปถวายอยู่แล้ว พระก็ต้องสอนให้เราได้ฝึกจิตให้3 1 2 3ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ เก่งเดินเลย
วันนี้ พวกเราชมรมช่างทันตกรรม ได้ร่วมกันสร้างพระประธาน สมดังเจตนารมณ์ของชมรมเป็นที่เรียบร้อย
ขอให้ผลบุญที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างในครั้งนี้ส่งผลให้ทุกท่านทุกคนที่ร่วมกันทำบุญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานด้วยเทอญ
สาธุ
ก็ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับน้องๆนะคะ ที่ได้ร่วมกันมาสร้างพระประธานที่โบสถ์นี้ค่ะ มีโอกาสก็ยินดี เชิญได้อีกนะคะ
พวกเรามีความยินดีมากครับผม ที่ได้มาร่วมสร้างพระ ประธานในครั้งนี้ ถ้ามีโอกาสครั้งต่อไป เราจะมาเยี่ยมเยือนนะครับผมและมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้ดีๆขึ้นไปครับผม
สาธุสาธุ จ้ะอนุโมทนาบุญล่วงหน้า
แม่งอิ่มบุญดีกว่านานๆได้ออกมาทำบุญสักทีอยู่บ้านแม่งลงแต่อ่าง
ว่าแต่มึงไอ้ใหม่เข้าวัดมันนี่ร้อนมั่งไหมเนี่ย
เฮ้ยเอ็มมึงป้ารจนาเขาติดใจมึงนะ
ที่มาแย่งผมไปเมื่อคืนเอาไว้งานหน้าค่อยว่ากันใหม่
ว่างๆเดี๋ยวมาด้วยเว้ย
มึงไม่ค่อยมามึงไม่ค่อยว่าง
มีแพนด้ามีแพนด้า มีแพนด้าและมีแพนด้า มีแพนด้ามีแพนด้า มีแพนด้าและมีแพนด้ายกมือซ้ายยกมือขวา ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา ยืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงมีแพนด้ามีแพนด้า มีแพนด้าและมีแพนด้า มีแพนด้ามีแพนด้า มีแพนด้าและมีแพนด้า โซโล่ครับ